Subaru นะคะ เครื่อง สองพัน ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ รถคันนี้น้องนิดต้องบอกเลยว่ารถมือเดียว และที่สำคัญเลขไมล์วิ่งน้อยมากเลยนะคะ ตรงมือจับก็จะเป็นโครเมียมนะคะ สอดมือเข้าไปกุญแจอยู่กับกระเป๋าเราเงี้ย สอดมือเข้าไปก็สามารถเปิดได้เลย แล้วก็กดล็อกตรงนี้ได้เลยหนึ่งรอบ รถก็ล็อกให้แล้วนะคะ มีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้สองจุดแบบนี้ แล้วก็พร้อมกล้องหลังนะคะ พวงมาลัยจะหุ้มด้วยหนังอย่างดีเลยนะคะ เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ ตรงนี้ให้ราคาพิเศษไปเลยนะคะสำหรับคันนี้ สวัสดีค่ะ พบกับน้องนิดอีกแล้วนะคะ วันนี้อยู่ในช่วงของเซลล์ช่วยขายรถนะคะ วันนี้น้องนิดมีรถสวยๆมาให้ชมกันอีกแล้วนะคะ ก็คือเจ้าคันนี้เลยนะคะ เป็น Subaru นะคะ เครื่อง สองพัน ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ รถคันนี้น้องนิดต้องบอกเลยว่ารถมือเดียว และที่สำคัญเลขไมล์วิ่งน้อยมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูดีไซน์ภายนอกและก็ภายในตัวรถกันนะคะ ว่าจะสวยกันขนาดไหนไปชมกันได้เลยค่ะ เดี๋ยวชมด้านหน้าก่อนนะคะนิดพาชมด้านหน้าก่อนนะคะ ก็คือไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกสวยๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มี ไฟตัว L แบบนี้ เพิ่มความสวยหรูมากยิ่งขึ้นนะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นกระจังหน้าแบบฟันปลาแบบนี้ ตัดกับโครเมียมสวยๆแบบนี้พร้อมโลโก้ Subaru แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูตรงยางกันนะคะ ขนาดยางคันนี้นะคะจะอยู่ที่ สองหนึ่งห้าทับหกศูนย์ อาร์ สิบเจ็ด นะคะ ปีปียางคันนี้นะคะจะอยู่ที่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ยังใช้ได้อีกยาวๆเลยนะ ตรงกระจกมองข้างนะคะ ก็จะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถเลยนะคะ มีไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี ให้ตรงนี้เพิ่มความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะคะ ตรงประตูนะคะ ตรงขอบประตูก็จะเป็นโครเมียมซึ่งตัดกับสีสีรถแบบนี้ทำให้ดูสวยดูสว่างมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ตรงมือจับก็จะเป็นโครเมียมนะคะ สอดมือเข้าไปกุญแจอยู่กับกระเป๋าเราเงี้ย สอดมือเข้าไปก็สามารถเปิดได้เลย แล้วก็กดล็อกตรงนี้ได้เลยหนึ่งรอบ รถก็ล็อกให้แล้วนะคะ เพิ่มความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นราว ราวหลังคาค่ะ ก็คือติดมาให้พร้อมแบบนี้เลยนะคะ พร้อมใช้งานค่ะ เดี๋ยวนิดพาชมด้านท้ายนะคะ ไฟท้ายนะคะ ออกแบบมาให้เข้ากับตัวรถดูสวยหรูก็คือ สอง ชั้นแบบนี้เลยนะคะ มีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้ สอง จุดแบบนี้ แล้วก็พร้อมกล้องหลังนะคะ สปอยเลอร์หลังนะคะ จะมีไฟเบรกให้ด้วยแบบนี้นะคะ เป็นไฟดวงที่สาม เอ่อ เสาอากาศนะคะ ก็จะเป็นเดิมๆจากโรงงานแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ด้าน ด้านท้ายนะคะ ก็คือใหม่กริบหมดเลยนะคะ เดี๋ยวนิดให้ดูน็อตนะคะ น็อตสวยๆแบบนี้ไม่มีขยับเลยนะคะ น็อตเม็ดองเม็ดอาร์คมีครบหมดทุกจุดเลยนะคะ โช้คยังสวยยังใหม่อยู่เลยนะคะ คันนี้น้องนิดต้องบอกได้เลยว่าลูกค้าเก่าดูแลรถค่อนข้างมาค่อนข้างดีนะคะ เม็ดองเม็ดอาร์คมีครบทุกจุดน็อตไม่มีขยับเลยนะคะ รับประกันรถไม่มีพลิกคว่ำไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมแน่นอนนะคะ เดี๋ยวนิดเปิดให้ดูยางอะไหล่ ยางอะไหล่นี่นะคะ มีครบแม่ลงแม่แรงมีให้ครบหมดนะคะ ใหม่กริบมาก เดี๋ยวน้องนิดแกะขอบประตูให้ดูนะคะ นี่นะคะ เม็ดองเม็ดอาร์คมีครบทุกเม็ดนะคะ น้องนิดรับประกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่ารถน้องนิดไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะขนาดเครื่องยนต์คันนี้นะคะ จะอยู่ที่ สองจุดศูนย์ นะคะ อัตราการกินน้ำมันจะอยู่ที่ สิบถึงสิบสอง โลลิตร ก็ประหยัด ประหยัดสุดๆเลยนะคะ หัวน็อตเดิมไม่มีขยับเลยนะคะ แล้วก็สติกเกอร์มกงมกมีครบหมด เม็ดองเม็ดอาร์คมีครบหมดนะคะ รับประกันได้รถไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมนะคะ คันนี้สวยกริบมากๆ น้องนิดพาชมข้างในนะคะ ข้างในก็จะเป็นเบาะหนัง ทูโทนก็จะเป็นสีดำสีเดียวกันกับภายนอกตัวรถนะคะ แล้วก็หลังคาก็จะเป็นสีเบจแบบนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเก๊ะ เก๊ะวางของเอกสารต่างๆ สำเนารถ คู่มือรถ แล้วก็จะมีแอร์แบ็กคู่หน้านะคะ คอนโซลสะอาดสะอ้านไม่มีริ้วรอยอะไรเลยนะคะ แล้วก็จะเป็นจอทัชสกรีนแบบนี้นะคะ แอร์เป็นแอร์ออโต้แยกอิสระสองฝั่งแบบนี้นะคะ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ต้องบอกว่าคันนี้ขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะ แล้วก็เบรกเป็นเบรก manual แบบนี้นะคะ มีสองช่องให้วางแก้วตรงนี้ แล้วก็ที่พักแขนตรงนี้ให้นะคะ พวงมาลัยจะหุ้มด้วยเอ่อหนังอย่างดีเลยนะคะ เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ เปิดปิดเอ่อสามารถกดรับสายวางสายได้ตรงนี้ เปิดปิดเสียงได้นะคะ แล้วก็มี Paddle Shift ให้เพิ่มเติมตรงนี้นะคะ กระจกมองข้างจะเป็นพับเก็บไฟฟ้านะคะ เลขไมล์คันนี้นะคะ จะวิ่งมาแค่ เก้าหมื่นห้าพัน กิโลเท่านั้นเองนะคะ ต้องบอกเลยว่าเลขไมล์น้อยมากๆเลยนะคะ คันนี้เป็นรถมือเดียวรถบ้านแท้นะคะ เดี๋ยวไปชมด้านหลังกันค่ะ ด้านหลังนะคะ เบาะหนานั่งสบายนะคะ นั่งได้ประมาณสามคนนะคะ แล้วก็เบาะด้านหลังเนี่ยสามารถพับพับเข้ามาได้นะคะ แล้วก็ด้านหลังก็สามารถใส่สัมภาระได้มากยิ่งขึ้นนะคะ ก็คือโล่งสบายนั่งแบบสบายชิลๆมากเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ น้องนิดพาชมคันนี้แล้วทั้งดีไซน์ภายนอกและก็ภายในตัวรถ เดี๋ยวน้องนิดจะเปิดราคาพิเศษให้เลยนะคะสำหรับลูกค้าที่ชมรีวิวของน้องนิดอยู่วันนี้นะคะ ไม่ต้องบอกก่อนว่าราคาป้ายแดงนะคะ อยู่ล้านสามเลยนะคะ วันนี้น้องนิดให้ราคาพิเศษไปเลยนะคะสำหรับคันนี้ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ผ่อนสบายๆเพียงเดือนละ หกถึงเจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนสูงสุดได้ถึง เจ็ด ปีนะคะสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ น้องนิดมีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านเลยนะคะ ไม่สะดวกมารับรถ น้องนิดมีบริการไปส่งรถถึงหน้าบ้าน รับประกันรับรองได้เลยว่าปลอดภัยถึงมือลูกค้าแน่นอนนะคะสำหรับลูกค้าที่มีเครดิตดี สามารถออกรถศูนย์บาทได้เลยนะคะ วันนี้นะคะน้องนิดก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพจเต็นท์ TK GOOD CAR ให้ด้วยนะคะ เรามีทีมอยู่ให้บริการลูกค้าทุก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ สามารถทักมาสอบถามข้อมูลก่อนตัดสินใจได้นะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย